บทที่ ห้าสิบ ใครจะไปชอบเฉินอวีซู เมื่อเจียนเย่ได้ยินคำพูดนี้ก็ขมวดคิ้ว ขณะที่เทียนเทียนคิดว่าเขาจะห้ามเธอ เขากล่าวว่า ให้ผมเดาแผนของคุณหน่อยคุณจะใช้มีดแอบโจมตีแบบซึ่งหน้า หรือว่าจะวางยาหรือสร้างหลักฐาน เพียงไม่กี่คำเขาก็บอกแผนเดิมของเทียนเทียนได้ทั้งหมด เทียนเทียนชะงักไปเล็กน้อยและถามเสียงเบา ผู้ช่วยหวังคุณ คุณรู้ได้ยังไงคะ เจียนเย่ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ เขากล่าวว่า คุณคิดว่าการที่พวกเขากลายเป็นผู้เล่นเก่าและอยู่รอดมาได้จนถึงตอนนี้ เป็นเพราะโชคดีเหรอ คุณฝึกวรยุทธ์ไหมคุณมีพละกำลังมากเหรอ คุณแน่ใจได้ไหมว่าจะสามารถฆ่าได้ในครั้งเดียว ถ้าไม่การกระทำของคุณก็เท่ากับฆ่าตัวตาย อย่าว่าแต่แก้แค้นให้แฟนของคุณเลย คุณจะเอาชีวิตตัวเองไปทิ้งเปล่าๆด้วย คำพูดของเขาค่อนข้างตรงไปตรงมาแต่ก็พูดถึงประเด็นสำคัญเทียนเทียนไม่สามารถโต้แย้งได้เลย แต่ดวงตาของเทียนเทียนแดงก่ำอีกครั้ง เธอกล่าวว่า แต่ฉันก็ทนดูพี่คุณกับคนอื่นๆตายไปเปล่าๆไม่ได้นี่คะ เจียนเย่กล่าวว่า ถ้าอยากแก้แค้นจริงๆก็มีโอกาสอีกมากแต่ไม่ใช่การทำอะไรบุ่มบ่ามอถึงแม้ผมจะไม่เข้าใจกลไกของระบบ แต่ระบบไม่น่าจะอนุญาตให้ผู้เล่นฆ่ากันเองเพราะถ้าเป็นเช่นนั้นจริงทุกคนก็จะหาคนข้างตัวมาเป็นตัวตายตัวแทน ถ้าเริ่มฆ่ากันทันทีที่เข้ามาดันเจียนก็จะวุ่นวายแน่นอน เทียนเทียนสงสัย ผู้ช่วยหวังคุณหมายความว่ายังไงคะ เจียนเย่คิดอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่า ผมหมายความว่าเหตุผลที่ทั้งสองคนยังลอยนวลอยู่ได้ ก็เพราะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าพวกเขาเป็นคนฆ่า ถ้าเราสามารถหาหลักฐานที่แน่ชัดในการทำชั่วของพวกเขาได้ แม้ว่าเราจะไม่ลงมือเองระบบก็จะไม่ปล่อยพวกเขาไป เมื่อคำพูดของเขาจบลง ไม่เพียงแต่เทียนเทียนเท่านั้น แม้แต่สตรีมเมอร์ในห้องไลฟ์ก็ยังตกตะลึง โอ้โหเขาเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆเหรอ ตรรกะของเขาล้ำลึกมาก และการคาดเดาของเขาก็ใกล้เคียงความจริงมาก ทำไมห้องไลฟ์นี้ถึงทำให้ผู้ชมรู้สึกดีขนาดนี้ ผู้ชมหลายคนไม่ชอบดูดันเจี้ยนที่มีพวกกวาดล้างผู้เล่นใหม่ พวกเขาโกรธจนฟันแทบหักที่เห็นพวกเขาลอยนวลอยู่เหนือกฎของระบบ องค์กรของพวกกวาดล้างผู้เล่นใหม่นั้นใหญ่มาก ถึงขนาดมีช่องทางลับในการรับงาน ทุกคนเกลียดพวกเขาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เทียนเทียนลังเล ผู้ช่วยหวังทำไมคุณถึงช่วยฉันคะเรื่องนี้ไม่เป็นประโยชน์กับคุณเลยนี่นา เจียนเย่เดินขึ้นมาจากบันไดของแท่นบูชาและกล่าวว่า ผมไม่ได้ช่วยคุณการเลือกที่จะอยู่รอดด้วยตัวเองเมื่อเจอเรื่องแบบนี้ก็ไม่ผิด แต่ถ้าวันนี้อยู่รอดด้วยตัวเอง พรุ่งนี้อยู่รอดด้วยตัวเองมันก็จะมีวันที่ไม่สามารถอยู่รอดด้วยตัวเองได้ จำได้ไหมเมื่อคืนผมบอกคุณว่าถ้าคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรก็มาหาผมได้ ในเมื่อผมรับปากแล้วก็ต้องทำให้ได้ ดวงตาของเทียนเทียนแดงก่ำอีกครั้ง ลมภูเขาพัดมาน้ำตาของเธอไหลลงมาจากแก้มแต่ครั้งนี้เธอเข้มแข็งพอที่จะไม่ปล่อยให้น้ำตาไหลออกมาจริงๆ ก่อนหน้านี้เธอร้องไห้เพราะเธอคิดว่ายังมีที่พึ่งยังมีคนที่รักและปลอบโยนเธออยู่ แต่ตอนนี้การร้องไห้ไม่มีประโยชน์อีกแล้ว เธอรู้ว่าผู้ช่วยหวังเต็มใจช่วยเธอ แต่เธอไม่สามารถพึ่งพาผู้ช่วยหวังได้ทั้งหมด เธอต้องเข้มแข็งขึ้นไม่อย่างนั้นที่คุณก็จะตายไปเปล่าๆ ทั้งสองเดินกลับไป ไม่ไกลนักก็เห็นหลี่เมื่องอกำลังรออยู่ หลี่เมื่องอดูซูบผอมลงมากเช่นกันแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคืออารมณ์ของเด็กสาวทั้งสองคนนั้นสงบอย่างไม่น่าเชื่อ การเติบโตคือการเปลี่ยนแปลงที่โหดร้าย ในสถานที่ที่ผู้คนอาจตายได้ทุกเมื่อ เวลาในการเยียวยาจิตใจของทุกคนนั้นมีจำกัด เทียนเทียนเล่าสิ่งที่เจียนเย่พูดให้หลี่เมื่องอฟัง หลี่เมื่องอไม่ได้แปลกใจอะไรเธอแค่ถามว่าผู้ช่วยหวังพวกเราจะหาหลักฐานการฆาตกรรมของพวกเขาได้อย่างไรคะ เจียนเย่กล่าวว่าพี่ต้าวอเป็นกับวินอวีต้องคำสาปของภาชนะสำริดแต่พวกเขาไม่มีสิ่งของที่จะสามารถถ่ายโอนคำสาปได้ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องใช้วิธีบางอย่างเพื่อถ่ายโอนคำสาปไปยังคนอื่น ผมลองแล้วคำสาปไม่สามารถถูกยกเลิกได้ตอนนี้เหลือเวลาอีกสี่วันจนถึงเทศกาลไหว้ภูเขา คำสาป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะแสดงผลอีกครั้งเมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาก็จะหาคนอื่นลงมืออีก เมื่อทำสำเร็จแล้วพวกเขาก็จะเสพติดมัน หลังจากลงมือกับคนอื่นแล้วพวกเขาก็จะไม่หยุดแน่นอน หลี่เมื่องอรีบกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ฉันจะตามพี่วินอวีไป ถ้าเธอคิดจะถ่ายโอนคำสาปมาให้ฉัน ฉันก็จะสามารถจับหลักฐานของเธอได้ เจียนเย่ส่ายหัวและกล่าวว่าถ้าวิธีนี้สามารถจับได้ง่ายหวังคุณกับหลี่กวงก็คงไม่ตายอย่างเงียบๆแบบนั้นการที่คุณไปตอนนี้ก็เท่ากับบินเข้ากองไฟ เทียนเทียนรีบถามว่าแล้วจะทำยังไงดีคะจะปล่อยให้พวกเขาทำร้ายคนอื่นเหรอ เจียนเย่กล่าวว่าตอนนี้มีคนตายไปสองคนแล้วพวกเขาควรจะใช้วิธีของตัวเองเพื่อยื้อเวลาไปอีกสองวันและจะไม่ลงมือเร็วขนาดนั้นแต่ถ้าพวกเขาไม่ลงมือก็ต้องบีบให้พวกเขาลงมือเองเมื่อคนเราเร่งรีบก็ง่ายที่จะเผยจุดอ่อนออกมา หลี่เมื่องอถามว่าผู้ช่วยหวังคุณวางแผนจะทำอย่างไรคะ เจียนเย่ยิ้มเล็กน้อยเขากล่าวว่าคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะให้พวกเขาลงมือและคนที่พวกเขาเกลียดที่สุดก็คือผมไม่ใช่เหรอครับไม่ว่าจะยังไงผมก็ต้องคำสาปอยู่แล้วต่อให้พวกเขาจะถ่ายโอนคำสาปมาให้ผมก็ไม่เป็นไรและอาจจะง่ายกว่าการที่พวกเขาจะต้องตามมาหาพวกคุณด้วย หลี่เมื่องอรู้สึกกังวลแบบนี้จะไม่ไม่ยุติธรรมกับคุณเกินไปเหรอคะ ห้องปฏิบัติการของจี้เฟิงผมเป็นคนหาคำสาปก็เกิดจากผมเรื่องนี้ผมเข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่แรกแล้วเจียนเย่กล่าวว่าถึงแม้ว่าถ้าไม่มีเรื่องนี้พวกเขาก็คงจะลงมืออยู่ดีแต่ในเมื่อผมเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ต้องมีข้อสรุปใช่ไหม สายตาของเขาเรียบเฉยแต่ดูแตกต่างจากท่าทางที่เล่นของเขาก่อนหน้านี้ เจียนเย่หันไปมองทั้งสองคนและกล่าวว่า ส่วนพวกคุณก็จะมีประโยชน์ในยามที่จำเป็นตอนนี้ผมเพิ่งค้นพบภาพจิตรกรรมฝาผนังอีกภาพที่แท่นบูชา ผมต้องการให้พวกคุณช่วยผอมาหาผมสงสัยว่าบนภูเขานี้ไม่ได้มีศาลเจ้าภูเขาเพียงแห่งเดียว ที่นี่น่าจะมีศาลเจ้าภูเขาอีกที่อยู่ เรื่องนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับเทศกาลไหว้ภูเขา เขาไม่เคยเดินไปรอบๆภูเขาเลยและเขาคนเดียวก็ไม่สามารถทำเรื่องนี้ให้สำเร็จได้แน่นอน เทียนเทียนและหลี่เมื่องอประหลาดใจเล็กน้อย แต่ก็พยักหน้าทันที พวกเราทำได้ค่ะ เจียนเย่รู้สึกโล่งใจเล็กน้อย ถ้าเขาจำไม่ผิดการทักษะของหลี่เมื่องอคือการค้นหาสิ่งของ เทียนเทียนอยู่เป็นเพื่อนเธอและมีความสามารถในการ teleport ด้วย ดังนั้นหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันบนภูเขา ทั้งสองก็สามารถกลับมาได้ทันที ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วจะไม่มีอันตรายอะไร อย่าตามผมมาอีกนะ เจียนเย่กล่าวว่า อย่าให้พวกเขาเห็นว่าเรากลับมาพร้อมกัน เทียนเทียนพยักหน้าและกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นฉันกับหลี่เมื่องอจะไปเตรียมสิ่งของที่จำเป็นสำหรับการขึ้นเขาในวันพรุ่งนี้และมะรืนนี้ค่ะ ทั้งสามคนปรึกษากันเสร็จก็แยกย้ายกันไป วันนี้ทีมสำรวจจะต้องจัดการพิธีศพให้หวังคุนและหลี่กวง ดังนั้นพวกเขาจึงอยู่ในบ้านตลอดช่วงบ่าย เมื่อเจียนเย่เดินผ่านมาเขาก็เห็นพวกเขากำลังคุยอะไรกันอยู่ และพี่ต้าวอก็เดินเข้ามาหาเขาทันที เขากล่าวอย่างกระตือรือร้นว่า ผู้ช่วยหวังคุณกลับมาแล้วในที่สุดผมกับต้าหนิวก็จะแต่งงานกันในศาลบรรพบุรุษในวันมะรืนนี้ คุณต้องมาให้ได้นะครับ อัญประกาศเดี่ยวปรัชนีอัญประกาศเดี่ยว สองคนนี้ก็ได้กันจนได้สินะ เจียนเย่ยิ้มและกล่าวว่ายินดีด้วยครับ แต่พี่ต้าวอดันเจี้ยนนี้กำลังจะจบลงแล้วการที่คุณจะแต่งงานกับต้าหนิวในตอนนี้ก็ถือเป็นรักแท้เลยนะครับ เจียนเย่กล่าวว่าผมอิจฉาพวกคุณจริงๆครับ ที่ต้าวอดีใจเขากล่าวว่านี่ไม่ใช่เพื่อให้เราสามารถเข้าไปในศาลบรรพบุรุษและนำภาชนะศักดิ์สิทธิ์ออกมาได้เหรอ ภาชนะศักดิ์สิทธิ์จากบ้านนายหมู่บ้านและหอจดหมายเหตุถูกพบแล้ว ภาชนะศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเฉินก็อยู่ในมือของเขา แต่พี่ต้าวอกับวินอวีคงจะเลิกค้นหาของบ้านเฉินแล้ว และเปลี่ยนเป้าหมายไปที่ภาชนะศักดิ์สิทธิ์ของศาลบรรพบุรุษแทน เจียนเย่เลิกคิ้วและกล่าวว่าดูเหมือนว่าพี่ต้าวจะมีเบาะแสว่าภาชนะศักดิ์สิทธิ์ของศาลบรรพบุรุษอยู่ที่ไหนแล้วใช่ไหมครับ ที่ต้าวอยิ้มและกล่าวว่าแน่นอนครับแต่สิ่งนั้นถ้าไม่ใช่คนในหมู่บ้านก็จะไม่สามารถแตะต้องได้ ดังนั้นถึงผมจะบอกคุณผู้ช่วยหวาง คุณก็เอาไปไม่ได้อยู่ดี คำพูดของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เจียนเย่ยิ้มและกล่าวว่าจริงเหรอครับผมตั้งตารอคอยเลยล่ะครับ เขาบอกลาพี่ต้าวอและกลับไปที่ห้องหนังสือของเฉินอวีซู เฉินอวีซูเห็นเขากลับมาจากข้างนอกก็ถามว่าข้างนอกเสียงดังอะไรขนาดนั้น ที่ต้าวจัดแต่งงานกับต้าหนิวครับ เจียนเย่ชอบตอบคำถามนี้มากด้วยวิธีนี้คุณชายจะได้ไม่สงสัยว่าเขากับต้าหนิวมีความสัมพันธ์กันอีกต่อไป เฉินอวีซูขมวดคิ้ว พวกเขาแต่งงานกันเหรอ เจียนเย่พยักหน้า หรือว่าคุณชายคิดว่าต้าหนิวกับพี่ต้าวอไม่เหมาะสมกัน แต่เขากลับได้ยินเฉินอวีซูสบถออกมาเพื่อทำไมความคืบหน้าของพวกเขาถึงเร็วกว่าของเรา เจียนเย่ คุณชายครับบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องมีความกระตือรือร้นขนาดนั้นก็ได้นะครับ เฉินอวีซูเงยหน้ามองเขาและแค่นเสียงอย่างเย็นชา ผมไม่ได้บอกคุณเหรอว่าตอนนี้คุณแม่ป่วยหนัก เรื่องของเรายังไม่ควรเร่งรีบทำไมคุณถึงใจร้อนขนาดนี้ เจียนเย่ คุณชายผมไม่ได้ใจร้อนเลยนะครับผอมอ ผมไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นนะครับคุณชาย เจียนเย่กล่าวเสียงเบา แค่ต้าหนิวเชิญผมเท่านั้นเองจริงๆผมก็คิดว่าไม่ต้องรีบมากก็ได้ ค่อยเป็นค่อยไปก็ดีตราบใดที่เราอยู่ด้วยกันก็พอแล้ว เฉินอวีซูขมวดคิ้วและมองเขาด้วยสีหน้าเจ็บปวด คำพูดของเจียนเย่ชะงักไปอีกครั้ง เขากระแอมไอเบาๆและกล่าวว่า แต่ แต่ก็ว่าไปแล้วการตัดสินใจเร็วก็เป็นเรื่องที่ดี ดังนั้นรีบหน่อยก็ได้ครับ คิ้วที่ขมวดอยู่ของเฉินอวีซูก็คลายลงเล็กน้อย เขาแค่นเสียงและมองเจียนเย่ราวกับกำลังบอกว่า ผมรู้ว่าคุณเป็นคนปากไม่ตรงกับใจ เจียนเย่รีบถามว่า ถ้าอย่างนั้นคุณชายจะไปงานแต่งงานของพวกเขาไหมครับ ผมไปไม่ได้ เฉินอวีซูกล่าวว่า หมอของคุณแม่จะมาตรวจพรุ่งนี้ ผมปลีกตัวไม่ได้คุณไปแทนผมเถอะในฐานะผู้ช่วยของผมการที่คุณไปก็ถือว่าให้เกียรติพวกเขามากแล้ว เจียนเย่กระแอมไอเบาๆ ได้ครับถ้าอย่างนั้นผมจะไปแทนคุณนะครับ ไหนๆเขาก็อยากจะลองประลองกับสองคนนั้นอยู่แล้ว เฉินอวีซูมองเขาอย่างมีความหมาย เมื่อคุณไปถึงแล้วจดจำขั้นตอนของพวกเขาไว้ให้มากๆนะ เจียนเย่ หือ ครับกลับมาผมจะรายงานให้คุณฟังใช่ไหมครับ ไม่ต้องรายงานให้ผมฟังหรอก เฉินอวีซูกล่าวว่า ผมรู้รายละเอียดดีอยู่แล้วคุณจำไว้ให้ดีก็พอเวลาถึงตาของเราคุณจะได้ทำเป็น เจียนเย่ หมายความว่าอย่างนี้นี่เอง เพราะทั้งสองมีธุระในวันรุ่งขึ้น ดังนั้นคืนนี้ทั้งคู่จึงไม่ได้ทำอะไรมาก และนอนเร็ว ข้างนอกฝนเริ่มตกอีกครั้งเจียนเย่สลึมสลือเขากอดเฉินอวีซูและกล่าวว่าคุณชายข้างนอกฝนตกอีกแล้ว พูดจบเขาก็นึกขึ้นได้ว่าตอนนี้เป็นเวลาดึกแล้ว เฉินอวีซูน่าจะหลับไปนานแล้ว แต่ไม่คิดเลยว่าหลังจากที่พูดจบ เฉินอวีซูก็ตื่นแขนยาวของเขาโอบกอดเจียนเย่ไว้ในอ้อมแขนและกล่าวว่า ปืมข้างนอกอากาศเย็นพรุ่งนี้เวลาคุณไปที่นั่นก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆหน่อยนะอย่าให้เป็นหวัด เสียงของเขาเต็มไปด้วยความง่วงนอน แต่ก็ไม่ลืมที่จะกำชับเรื่องนี้กับเขา เจียนเย่กล่าวว่า คุณชายชอบฝนไหมครับ ก็พอได้ เฉินอวีซูกล่าวว่า คุณไม่ชอบเหรอ เจียนเย่ถอนหายใจและกล่าวว่า ฝนตกบ่อยแบบนี้ผมกังวลว่าบ้านในหมู่บ้านจะเกิดปัญหาครับ เสียงของเฉินอวีซูดังมาจากเหนือศีรษะของเขา เขากล่าวว่า สภาพอากาศในเมืองเอแห้งแล้งฝนตกน้อยคุณจะชอบมัน เมืองที่เจียนเย่เคยอยู่ฝนตกบ่อย เขาอยู่คนเดียวไปไหนมาไหนคนเดียวบางครั้งเมื่อออกมาจากที่ทำงานก็ลืมเอาร่มไป เขาก็เป็นคนที่เหนียวบางครั้งก็ไม่กล้าเสียเงินซื้อร่มใหม่ และไม่มีใครมารับเขาก็เลยต้องรอจนกว่าฝนจะหยุดอยู่ที่บริษัท ในตอนนั้นเขาคิดว่าถ้าได้ไปอยู่ในที่ที่มีฝนตกน้อยก็คงจะดี ไม่คิดเลยว่าความปรารถนานี้จะเป็นจริงได้ จริงเหรอครับ เจียนเย่ยิ้มและกล่าวว่า ผมจะชอบมันแน่นอนครับ ถ้าได้เห็นมันก็คงจะดี เฉินอวีซูกอดเขาและกล่าวว่า อีกไม่นานคุณก็จะได้เห็นแล้วอย่าคิดมากเลยรีบเข้านอนเถอะ เป็นค่ำคืนที่เงียบสงบมาก หมู่บ้านว่านฝูที่เพิ่งมีคนตายไปเงียบสงบเป็นพิเศษ และความสงบที่ซ่อนอยู่ภายใต้กระแสอันเชี่ยวกรากก็ยิ่งดูผิดปกติมากขึ้น เช้าตรู่เจียนเย่รีบไปที่ศาลบรรพบุรุษทันที ช่วงนี้หมู่บ้านประสบภัยพิบัติมากมาย พอมีเรื่องน่ายินดีบ้างทุกคนก็ดีใจชาวบ้านหลายคนไปร่วมงาน แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจเล็กน้อยก็คือ การจัดงานแต่งงานของหมู่บ้านว่านฝูนั้นแตกต่างจากที่อื่นๆ โดยสิ้นเชิงที่อื่นจะใช้สีแดงแต่งานแต่งงานของหมู่บ้านว่านฝูกลับใช้ผ้าสีดำ หลี่เมื่องอแอบบ่น ฉันจะไม่แปลกใจเลยถ้าพวกเขาจะใช้ผ้าสีขาว เทียนเทียนก็กล่าวว่า สีดำก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ เดิมทีทั้งสองวางแผนจะขึ้นเขาแต่เมื่อคืนฝนตกถนนก็เดินทางลำบากมากดังนั้นพวกเขาจึงมาร่วมงานแต่งงานในช่วงเช้าและจะไปในช่วงบ่ายแทน เจียนเย่กล่าวว่าบางทีพวกเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะไม่ใช้สีขาวแต่กลัวว่าเจ้าบ่าวของต้าหนีว่าจะตกใจหนีไปก่อนก็ได้ เทียนเทียนและหลี่เมื่องอเงียบไปเพราะรู้สึกว่าสิ่งที่ผู้ช่วยหวังพูดนั้นมีเหตุผลมาก สตรีมเมอร์ในห้องไลฟ์ก็สนุกสนาน ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้พระเจ้าฉันไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นงานแต่งงานของหมู่บ้านว่านฝูที่นี่ แถมยังเป็นงานแต่งงานกับผู้เล่นอีกด้วย ในห้องไลฟ์ของผู้ช่วยหวังคุณจะเห็นทุกอย่างยกเว้นคนปกติ เมื่อทุกคนมาถึงงานแต่งงานก็ใกล้จะเริ่มแล้ว ต้าหนิววันนี้ก็สวมชุดสีดำเมื่อเห็นเจียนเย่มาถึงเขาก็หัวเราะอย่างโง่ๆ ผู้ช่วยหวังคุณมาแล้วคุณไม่ได้เสียใจและจะมาแย่งงานแต่งงานของฉันไปใช่ไหม เจียนเย่ ต้าหนิว ผมบอกให้คุณเลิกอ่านนิยายน้ำเน่าแล้วนะ ที่ต้าวอกำลังคุยอะไรบางอย่างกับวินอวีอยู่ไม่ไกล เมื่อเห็นเจียนเย่มาถึงก็ยิ้มและกล่าวว่า ผู้ช่วยหวังมาแล้วเป็นแขกผู้มีเกียรติจริงๆ เจียนเย่ยืนอยู่ตรงกลางกลุ่มทีมสำรวจ เขายิ้มและกล่าวว่า ไหนๆก็เป็นวันดีของที่ต้าวอแล้วผมก็ต้องมาอยู่แล้ว พี่ต้าวอเคยบอกผมว่าเราจะได้เจอกันบ่อยๆต่อไป ถ้าผมออกไปข้างนอกผมก็ต้องบอกคนอื่นๆด้วยว่าพี่ต้าวอเจอรักแท้ที่หมู่บ้านว่านฝู เรื่องแบบนี้ผมจะพลาดมาเป็นพยานเองได้อย่างไร รอยยิ้มบนใบหน้าของที่ต้าวอแข็งค้างไปทันที คนอื่นไม่รู้แต่เขารู้ดีว่าเจียนเย่กำลังพูดถึงอะไร เจียนเย่กำลังบอกว่าหลังจากออกจากดันเจี้ยนไปแล้วก็จะช่วยเขาโฆษณาให้ เรื่องแบบนี้เขาจะไปพบผู้คนได้อย่างไร สตรีมเมอร์ในห้องไลฟ์ยิ่งสนุกสนาน ไม่ต้องออกจากดันเจี้ยนเราก็รู้กันแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้ใครไม่รู้บ้าง ที่ต้าวอคุณเป็นลูกผู้ชายจริงๆ ถึงบอกว่าพวกเขาสามารถเป็นพวกกวาดล้างผู้เล่นใหม่ได้ไง ความเกลียดชังของที่ต้าวอต่อเจียนเย่แทบจะแปรเปลี่ยนเป็นความจริงแล้ว เขาเพิ่งจะอ้าปากพูดก็มีคนดึงเขาไว้ นั่นคือวินอวีที่เดินมาจากด้านหลัง วินอวีมองเจียนเย่ยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า ผู้ช่วยหวังคุณพูดเล่นหน้าถ้าจะพูดถึงการเจอรักแท้และความทุ่มเทให้กับงาน คงไม่มีใครเทียบคุณได้แล้วล่ะค่ะ เจียนเย่เลิกคิ้วและกล่าวว่า หัวหน้าวินอหมายความว่ายังไงครับ วินอวียิ้มเบาๆ ผู้ช่วยหวังรู้ดีกว่าฉันอีกไม่ใช่เหรอคะว่าฉันหมายความว่ายังไง ตั้งแต่วันที่เธอคิดจะใช้การทักษะกับผู้ช่วยหวาง แต่ถูกคุณชายเฉินขัดจังหวัดเธอก็รู้ตัวแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณชายเฉินกับผู้ช่วยหวางอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบนายบ่าว ไม่มีเจ้านายคนไหนจะแสดงสีหน้าแบบนั้นเพราะพนักงานไปคุยกับคนอื่นแค่ไม่กี่ประโยคหรอก ถูกต้อง ความอิจฉาและความกังวล เพราะตอนที่เธอคุยกับคนอื่นคุณชายเฉินไม่เคยแสดงสีหน้าแบบนั้นเลย ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว คนสองคนนี้ต้องมีความสัมพันธ์กันแน่นอน และใช่แล้วตอนที่เธอคิดจะยุยวนเจียนเย่เพื่อหลอกคุณชายเฉิน เจียนเย่กลับชิงหลอกเธอไปก่อน เธอรู้สึกอยากแจ้งความกับระบบจริงๆ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้สายตาของวินอวีที่มองเจียนเย่ก็เริ่มบิดเบี้ยวไปด้วยความเกลียดชัง เธอจะไม่เกลียดได้อย่างไรถ้าไม่มีผู้ช่วยหวังบทนางเอกของเธอก็คงจะดำเนินไปอย่างราบรื่นแล้ว จะต้องมาเข้าร่วมงานแต่งงานของคนที่เธอแอบชอบทำไม เสี่ยวต้าวอ เสียงของต้าหนิวดังมาจากที่ไกล พิธีจะเริ่มแล้ว ที่ต้าวอกล่าวว่า มาแล้ว ขณะที่เดินจากไปเขาก็ยังจ้องเจียนเย่อยู่ เจียนเย่ไม่สนใจการถูกจ้องมองไม่ได้ทำให้เขาสูญเสียอะไรไป แถมคนที่แต่งงานกับต้าหนิวก็ไม่ใช่เขา ชาวบ้านรอบข้างค่อยๆมารวมตัวกัน หลี่โกวอตั้นก็มาด้วยเขาถอนหายใจเล็กน้อยเมื่อเห็นต้าหนิวแต่งงาน แต่ก็ไม่ลืมที่จะเกี้ยวพาราสีกับชายข้างๆนายหมู่บ้านก็มาด้วยนายหมู่บ้านที่ดื่มกาแฟไปสองซองดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาก เจียนเย่เดินไปที่ขอบของฝูงชน เขาเห็นต้าหนิวกับพี่ต้าวอยืนอยู่หน้าศาลเจ้าภูเขาเพื่อทำพิธี พวกเขาต้องหยดเลือดลงในแผ่นจารึก เพื่อแสดงว่าพวกเขาได้กลายเป็นคนของหมู่บ้านว่านฝูแล้ว เจียนเย่เห็นภาชนะสำริดข้างรูปปั้นเทพเจ้าบนภูเขา และแผงระบบก็เตือนเขาว่าเวลานับถอยหลังของคำสาปเหลือเพียงห้าชั่วโมงสุดท้ายแล้ว นั่นหมายความว่าเขาต้อง refresh เวลาของคำสาปอีกครั้ง มิฉะนั้นก็มีแต่ความตายเท่านั้น ทันใดนั้นวินอวีก็เดินมาจากด้านหลังและกล่าวว่า ผู้ช่วยหวังคุณรู้ไหมว่าแผ่นจารึกในศาลบรรพบุรุษนี้มีประโยชน์อะไร เจียนเย่ถาม อะไรเหรอครับ คนที่ถูกสลักชื่อไว้บนแผ่นจารึกจะค่อยๆกลายเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนชาวบ้าน วินอวียืนอยู่ตรงหน้าเจียนเย่และกล่าวว่า ชาวบ้านทุกคนมีแผ่นจารึกอยู่ที่นี่ โอ้รวมถึงคุณชายเฉินด้วยค่ะ เจียนเย่หันไปมองวินอวีเขาถาม คุณอยากจะบอกอะไร วินอวีกล่าวเสียงเบา ไม่มีอะไรค่ะฉันแค่อยากจะเตือนคุณว่าแผ่นจารึกนี้อันตรายมาก และสถานการณ์ของคุณชายเฉินก็อันตรายมากเช่นกัน เมื่อเทศกาลไหว้ภูเขามาถึงคนทั้งหมู่บ้านจะใช้คนที่อยู่ในแผ่นจารึกบูชายัญ คุณชายเฉินกลับมาก็หนีไม่พ้นความตายค่ะ เจียนเย่เงียบไม่พูดอะไร มีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะช่วยคนที่อยู่ในแผ่นจารึกได้ วินอวีกล่าวว่า แลกชื่อกับชื่อไม่มีทางอื่นแล้วค่ะ เจียนเย่มองแผ่นจารึกที่อยู่หน้ารูปปั้นเทพเจ้า ไม่ไกลนักมีแผ่นจารึกของเฉินอวีซูอยู่ วินอวีถอนหายใจและยิ้มเล็กน้อย ดูฉันสิพูดเรื่องนี้กับคุณทำไมก็แค่บังเอิญวันนี้ได้เข้ามาในศาลบรรพบุรุษในงานแต่งงานของที่ต้าวอกับคนอื่น เลยพูดมากไปหน่อยคุณอย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ เจียนเย่มองแผ่นจารึกของเฉินอวีซู ไม่ไกลนักทันใดนั้นภาพการเสียชีวิตของเฉินอวีซูก็ผุดขึ้นในความคิดของเขา ภาพที่โหดร้ายและเลือดสาดค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นในใจทำให้ความกลัวของเขาก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆพิธีที่อยู่ไม่ไกลกำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว ชาวบ้านกำลังจะออกจากศาลบรรพบุรุษอย่างช้าๆ คนรอบข้างค่อยๆลดน้อยลง เจียนเย่มองแผ่นจารึกที่อยู่ตรงหน้ารูปปั้นเทพเจ้า มีแรงกระตุ้นที่อธิบายไม่ถูกเกิดขึ้น สตรีมเมอร์ในห้องไลฟ์รีบเร่ง อ่า เป็นการทักษะของวินอวีเหรอ การ์ดของเธอมีความสามารถในการล่อลวงใช่ไหม การ์ดทักษะที่ไร้กาจอะไรอย่างนี้ เป็นแบบนี้นี่เองเธอใช้สิ่งนี้หลอกลวงผู้คน โอ้พระเจ้าอย่าไปแตะแผ่นจารึกนะคุณสองคนจะตาย เจียนเย่เกือบจะก้าวเดินไปแล้ว โทรศัพท์ในกระเป๋าของเขาก็ดังขึ้น เขารับสายเป็นเสียงของเฉินอวีซู คุณอยู่ไหนงานแต่งงานยังไม่จบเหรอเห็นต้าหนิวทำท่าทางงุ่มง่ามแล้วยังไม่รีบกลับมาอีก อัญญประกาศคู่จุด ผมจะกลับไปเดี๋ยวนี้ครับคุณชาย เจียนเย่กล่าว เฉินอวีซูพยักหน้าและกล่าวว่า อืม เขากำลังเดินอยู่บนถนนเล็กๆในหมู่บ้านมองไปที่ศาลบรรพบุรุษที่อยู่ไม่ไกลและยิ้มเล็กน้อย ผู้ช่วยหวังบอกว่าไม่สนใจแต่เมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับเขาจะไปรับเขาและเซอร์ไพรส์เขา เจียนเย่วางสายโทรศัพท์เหงื่อเย็นไหลออกมาจากด้านหลัง เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้รู้สึกเหมือนมือเท้าไม่เชื่อฟัง เหมือนโดนของเข้ายังดีที่เฉินอวีซูโทรมาหาเขา เขาเดินออกจากศาลบรรพบุรุษ วินอวีที่อยู่ข้างนอกเห็นเขาก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยแต่สีหน้านั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว วินอวียิ้มอย่างประหม่า ผู้ช่วยหวังทำไมคุณถึงออกมาช้าจังคะ ผมออกมาอย่างปลอดภัยหัวหน้าวินอคงจะผิดหวังมากใช่ไหมครับ เจียนเย่หัวเราะอย่างเย็นชา รอยยิ้มของวินอวีแข็งค้างไปเล็กน้อย เธอกล่าวว่า ผู้ช่วยหวังคุณกำลังพูดอะไรอยู่คะฉันฟังไม่เข้าใจเลย เมื่อกี้คุณใช้การทักษะใช่ไหม เจียนเย่ถามวินอวีตัวแข็งไปเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า ฉันฟังไม่เข้าใจว่าคุณกำลังพูดอะไร เจียนเย่กล่าวอย่างเฉยเมย คุณไม่ยอมรับก็ได้แต่ผมบอกคุณได้เลยว่าการทำชั่วจะต้องได้รับผลกรรม บางทีสิ่งที่เคยทำมาอาจจะทำให้คุณรอดมาได้ และไม่มีใครจับได้แต่จำไว้ว่าเรื่องพวกนี้ใช้กับผมไม่ได้ ถ้าคุณกับเขากล้าคิดไม่ดีกับใครอีก ผมจะทำให้พวกคุณชดใช้ด้วยเลือด ใบหน้าของวินอวีซีดขาวทันทีเธอไม่สามารถแสร้งทำต่อไปได้แล้วเธอหัวเราะอย่างเย็นชา ผู้ช่วยหวังคุณพูดจาหยาบคายเกินไปแล้วคุณก็ไม่ได้ดีไปกว่าฉันเท่าไหร่หรอก อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าคุณจงใจยั่วยวนท่านประธานเพื่อใช้เขาในการทำภารกิจและมีชีวิตอยู่ต่อไป คนปกติที่ไหนจะไปชอบเฉินอวีซู ทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมดคุณมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินฉัน